ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อันนี้ขอถ่ายวิดีโอ
ยิ้มนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะอีกหน่อยนะ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่ง สองสามค่ะ โอเค ได้ถึงโบสถ์ข้างบนเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ พวกเรานะคะ พวกเราต้องบอกว่าขอขอบพระคุณทางเจ้าภาพนะคะจากพี่น้องที่มาจากประเทศมองโกแล้วก็ประเทศจีนนะคะ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะคะที่เป็นเพื่อนที่มากับคณะในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องขอขอบพระคุณท่านจิตตินนะคะ ท่านสมาชิก สภาจังหวัด ฉะเชิงเทราของเรานะคะ ในฐานะที่ อีกตำแหน่งหนึ่งนะก็คือท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ รวมถึงซอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ในครั้งนี้นะคะไม่ว่าท่านจะกลับเมื่อไหร่จะอยู่ที่นี่ stay in ที่นี่อยู่กี่วันกี่เดือนนะคะ จะเดินทางกลับก็ขอให้อยู่ที่นี่อย่างมีความสุข แล้วก็ถ้ากลับเมื่อไหร่ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ด้วยความรักและก็จริงใจจากพวกเราค่ะ พวกเราขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบคุณค่ะ